ใดได้ มีโอกาสได้เห็นเสียงสื่อในจากเวทีนี้เนี่ยก็อยากได้ช่วยมาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับในการที่จะทำงานกิจกรรมนะครับหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องมีเวทีนะครับ ตัว ของผ้าทอเองก็เหมือนกันนะครับอยากจะขอ ความรู้จากคุณมีชัยนิดนึงนะครับว่าผ้าทิวมุกจกดาวเนี่ยการฟื้นฟูเนี่ย ได้รวดเร็วไหมครับหรือมันใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะฟื้นขึ้นมาได้มันไม่ใช่ว่าเป็นผ้าที่ไม่ซับซ้อนนะครับมันผ้าค่อนข้างซับซ้อนทีเดียวขอเชิญครับ
ครับก็สำหรับผ้าซิ่นทิวมุกนี่ก็เป็นผ้าที่เราได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาติของอุบลแล้วก็ของชาติไทยเรานะครับเนื่องจากว่าผ้าซิ่นลักษณะที่ขวางเนี่ยฮะก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่า กลุ่มตระกูลล้านช้างเนี่ยไม่นุ่งกันหลวงพระบางเองก็ยังไม่นุ่งนะครับนอกจากเหนือขึ้นไปเป็นพวกไทยแดงนะฮะไทยแดงอะไรต่างๆเนี่ยไทยน้อยนะฮะที่ผมเคยเห็นคล้ายมากคือเป็นเรียกว่าตระกูลไทยน้อยแต่ไทยน้อยน่าจะหายไปหมดแล้วนะฮะอาจจะไม่พบแล้วในหลวงพระบางทีนี้ก็ครั้งแรกที่ผมรู้จักผ้าซิ่นทิวมุกนี่ก็ ช่วงที่เป็น เนี่ยเราต่างก็เป็นเด็กผมก็แก่กว่าอาจารย์ชัยหน่อยก็ตอนนั้นเราก็อาจารย์ชัยก็ เราได้ไปพบกันที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศตอนนั้นเราได้นำผ้าซิ่นทิวมุกของอุบล ไป ถวายเป็นเทศกาลนะครับตอนนั้นอาจารย์ชัยก็ไปจัดเทศกาลผมเองก็ไปจัดเทศกาลให้จังหวัดอุบล มีผ้าของพระบำเพ็ญณอุบลของคุณพระสุนัยณอุบลแล้วก็ของคุณแม่คำปุนคือของผมเองด้วยนะฮะอันนี้เทศกาลเรารวมกันทั้งหมดเนี่ยเป็นเทศกาลผ้าเมืองอุบลผมนำอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วก็ผ้าส่วนหนึ่งเป็นของ ที่ผมสะสมไว้ไปแสดงนะฮะเห็นได้ว่า ผมก็รู้จักผ้าซิ่นทิวมุกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มันสูญหายไปแล้วแล้วก็ส่วนตัวเราก็คิดว่าก็งามดีแต่ว่าไม่ได้จูงใจให้เราอยากจะทำขึ้นมาจนกระทั่งในช่วงที่เรา ได้ไป มีโครงการบูรณะวัดศรีอุบลรัตนารามผมก็ได้ไปพบพระไตรปิฎกที่ล้ำค่า ชุดแรกของประเทศไทยที่ภาษาไทยในสมัยรัชกาลที่5นะฮะเรียกว่าเล่มหนึ่งฉบับหนึ่งเป็นล้านล้านบาทเลยทีเดียว วัดศรีอุบลนี้ มีศิลปะวัตถุโบราณวัตถุที่มีค่ามากรวมทั้งผ้าซิ่น ที่ท่านเห็นอยู่ในภาพนี้ครับผ้าซิ่นทิวมุกเนี่ยหนึ่งผืนเป็นสภาพที่ค่อนข้างบอบช้ำยับเยินมากแต่ความงามไม่ได้บอบช้ำไปด้วยความงามยิ่งเปล่งประกายนะฮะให้เห็นชัดเพราะฉะนั้นก็ตอนนั้น บ้านคำปุนเปิดมา ราวๆ 22 ปีเพื่อการกุศลนะเพื่อจะหาทุนไปซ่อมอาคารหอแจกวัดศรีอุบล แล้วก็ผ้ากาบบัวนี้ไม่น่าเชื่ออาจารย์ ก็ทำในปี เดียวกันที่เราเริ่ม บูรณะมีโครงการบูรณะหอแจก มันก็ เป็นเหตุบังเอิญหรือไม่ก็ไม่ทราบทำให้ผมได้ คิดว่าผ้าซิ่นทิวมุกนี่เป็นเรื่องที่เราจะทิ้งไม่ได้นะฮะถึงแม้ว่าจะหมดสิ้นไปแล้ว แล้วก็ ไม่อาจจะทำได้อีกที่วันนี้ผมได้เอานำผ้าทั้งหมดเนี่ยฮะมาจัดแสดงไว้ในการด้านหลังของทุกท่านเนี่ยถ้าเผื่อท่าน ว่างเสร็จก็ค่อยไปชมได้นะว่า ผ้าสีแดงเนี่ยอายุ 20 ปีแล้วนะฮะตอนนั้นผมก็เห็นแล้วก็อายแม่อมรามาก เพราะว่ามันไม่เป็นเรื่องเลยนะฮะผมก็เลยไม่ขายว่ามันอายทำไมมันไม่งามเลยนะฮะแม่อมราเห็นคงขำนะฮะแทบฟันแทบหัก ผ้าซิ่นทิวมุกอย่างคือขี่หายเถอะเนาะ อันนี้ก็ วิธีการทอของผมกับของ หลายๆแห่งนี้ไม่เหมือนกัน คือการมุกเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า เป็น warp brocade ก็แปลว่าเป็นยกทางเส้นยืนนะฮะ ส่วนการยกทางเส้นยืนเนี่ยฮะก็ทีนี้ผมเพิ่งได้คุยกับทางจังหวัดนครพนม เขามีผ้ามุกที่ผมนำมา พัฒนาร่วมกันกับภูตานหรือภูฐานเนี่ยที่บ้านคำปุ่นเนี่ยปรากฏว่าเขามุกได้เก่งกว่าเรามาก เป็นลายสารพัดเลยฮะลาย นาคอะไรต่างๆ ลายหอผาสาทลอยอะไรเต็มหมดเลย แต่ส่วนมุกของอุบลเนี่ย มีแค่ ข้ามลงขึ้นลงขึ้นลง มันง่ายง่ายแต่มันชนะ นะฮะชนะใจชนะทุกอย่างคนอุบลเนี่ย แหมมัน ฉลาดจริงๆทำนิดเดียวก็ชนะเขา แต่ของทิวมุกของ ไม่ใช่ทิวมุก มันก็เป็นคือผ้าทิวแหละฮะแต่ว่าผมก็ไปปรับปรุงให้เขาทำสีธรรมชาติ จนได้รางวัลที่1ในงานโอท็อปปีนี้นะฮะเป็นไหมที่เหลือจากที่ผมย้อมให้กับนครพนมนาแก ปรากฏว่า งานมุกเนี่ย ทำด้วยการเขาถ่วงเอา แล้วลักษณะนี้ไม่ได้มีแต่คนอุบลเราที่ทำอุบลเราทำน้อยกว่าเขานะฮะคนที่ทำมากก็คือผมเห็นครั้งแรกคือพระจองผู้ไทยสวรรณเขต ทางผู้ไทย ในไทยเนี่ยแทบจะไม่เหลือมรดกนี้เลยนะครับ ครั้งแรกเนี่ยสมัยคุณพ่อสุนัยที่เราได้พบกัน ตอนนั้นก็เริ่มทำพระจอง แต่ท่านเป็นจองสวรรณเขตนะฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีพระสิ้นทิวมุก ท่านก็ตั้งชื่อว่าผ้ามุก นี่ก็ขำมากตรงที่สสป.เพิ่งมีเจ้าหน้าที่สอบถามผมว่าเป็นPearl Silk นะฮะผมว่ามันไม่ใช่ เปลี่ยนใหม่เพราะว่าเดี๋ยวจะอายว่าสสป.ใช้คำว่า Pearl Silk นะฮะมันก็ไม่ใช่ คือแปลว่าไข่มุก มุกในที่นี้ก็คือมันเป็นแบบนี้ฮะมันขึ้นลงไปตามเครือ แต่ถ้ายกมันก็ เรียกว่าเป็นยกหรือขิดมันจะมาทางนี้ใช่ไหมฮะทางทอนี่ทางมุกมันจะไปข้างหน้าข้างหน้าอันนี้เป็นการยกมุกนี้การที่เรามีผ้ายกมุกอย่างเงี้ยผมก็ เคยเห็นที่จามเขาทำเก่งมากที่ในเวียดนามจามเนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในแถบปากมูลมาก่อนจนถึงจำปาสักแต่ว่าแพ้เขมรอุบลเราเป็นดินแดนที่เป็นอาณาจักรแรกของเขมรที่ชนะจามก็เรียกว่าจำปาสักหรือจามปาเนี่ยครับ คนกลุ่มชาติพันธุ์นี้ยังทอผ้ามุกได้ในมีเซินทอได้งดงาม ทำนองเดียวกับที่นครพนมทอได้ฮะทำได้งามเป็นอย่างดีแล้วก็มุกนี้ไม่ได้ทำเฉพาะเราอย่าเพิ่งทึกทักว่ามีแต่อุบลเราไม่ใช่นะครับศรีสัชนาลัยทอมุกนะฮะแล้วก็มีลับแลทอมุกแล้วยังมี อีก ที่ หลายๆแห่งทอมุกแล้วทอมุกเป็นหน่วยเล็กๆคล้ายๆราชวัตรอันนี้เขาเรียกอะไรผมไม่ทราบแต่ว่าลายเราเรียกไม่เหมือนกันทีนี้ทุกคนก็ทอมุก มีแต่อุบลเท่านั้นที่ทอมุกง่ายที่สุดแต่ว่าชนะเลิศที่สุดนะ ทอง่ายง่าย ดึงขึ้นอย่างนี้แล้วก็ดึงดึงแล้วก็ทอเป็นมุกเสร็จแต่ว่าที่บ้านคำปุนเนี่ยเนื่องจากผมไปเห็นภาพ ผืนที่วัดศรีอุบลเนี่ยเป็นของเก่า แต่ด้วยเหตุที่ว่า เส้นใยที่เป็นสีเข้ม อันนี้สันนิษฐานไม่ได้นะฮะเส้นใยสีเข้มที่เป็นพื้นเนี่ย เก่าไปด้วยกาลเวลา คือไม่ทนทานเท่าเส้นไหมสีเหลืองหรือเปล่าเพราะด้วยสีย้อมหรือเปล่าทำให้เส้นมุกของ ผืนวัดศรีอุบลเนี่ยนูนกว่าปกติ นะฮะไม่เหมือนที่เราทออยู่ทุกวันนี้นอกจากบ้านคำปุนนี่บ้านคำปุนก็ใช้วิธี เราเรียกว่า supplementary warp แปลว่าการจกทางยืนไม่ใช่ยกทางยืนนะฮะอันนี้พูดง่ายๆเนาะ ขิดเขาขิดทางเครือ กับที่ผมทำผมเป็นจกทางเครืออันนี้ต่างกันเพราะว่าแต่ละเส้นนี่ใช้มือหมดใช้มือสอดขึ้นสอดลงสอดขึ้นสอดลงมีประมาณ150เส้นก็150สอดนะฮะแต่ว่าก็เป็นวิธีการที่ไม่ฉลาดเลยที่บ้านคำปุนทำแต่ว่าได้ผลคือเส้น มุกของบ้านคำปุนนี้นูนกว่าที่อื่นเพื่อนก็ท่านสามารถไปชมได้ผมไม่เคยได้หวงแหนเทคนิคที่เราทำเราแบ่งปันกันนะฮะเพราะว่าผมก็คงจากไปก่อนหลายๆท่านเพราะผมอายุเยอะแล้วนะฮะก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ดูว่าอะไรที่เป็นผลดีผลเสียมันการที่ผมกว่าจะทำผ้าซิ่นทิวมุกจากสีแดง ทุกคนไปชมได้ยกเว้นแม่อำมาลาห้ามชมสีแดงอยากอายหลายนะฮะอันนี้ผมก็อายเอาไปเก็บไว้ ให้แม่นุ่งแม่ก็ไม่ชอบแดงแชทแบบนี้ ก็ไม่นุ่งนะฮะจนกระทั่งล่วงเลยมาจะเป็นผ้าเก่าแล้วอายุ20 ปีแล้ว21 ปีแล้วนะฮะแล้วก็ต่อมาผมก็เริ่มทำเป็นสี คล้ายวัดศรีอุบลนะฮะคือสีเข้มเป็นสีน้ำเงินกับแดงเป็นสีมาตรฐานของผ้าซิ่นทิวมุกมันผมก็อยากให้ทุกท่านรักษาผ้าแบบเป็นแบบแผนแต่ว่าผมเองผมเป็นคนประหลาดนะฮะก็คือผมมักจะทำอะไรที่ไม่เหมือนเดิมเช่นอยู่ทำผ้าซิ่นทิวมุกเขาทำน้ำดำๆเราก็ทำแดงไปเลย จะได้มันจะๆไปเลยว่ามันไม่เหมือนนะฮะคือพอเราขี้แพ้ชวนตีเรื่องอะไรจะไปทำให้มันงามเท่าคนเราก็ทำงามน้อยกว่าแต่มันสะดุดตากว่าเนาะ นะฮะอันนี้เรียกว่าขี้แพ้ชวนตีแล้วก็ ต่อมาก็พอทำอย่างที่เราเห็นในวัดศรีอุบลเนี่ยเป็นแบบแผนเราก็เรียกว่าทำผ้าซิ่นทิวมุกต่อมา5 ปี 6 ปี 10 ปีแล้วอะล่วงมาแป๊บเดียว10 ปีละผมก็เริ่มคิดว่าแล้วเรื่องอะไรจะต้องไปต่อหัวซิ่นนะฮะผมก็จกหัวซิ่นไปพร้อมกับ ทิวข้างนี้เลย เห็นไหมฮะช่างทอคิดว่ามันง่ายไหมฮะ ไม่ง่ายหัวซิ่น7กระสวย7สีไม่รวมจกอีก3สีนะฮะ หรือ5สีไม่รู้รวมทั้งหมดประมาณ10สี10กว่าสีฮะเป็นหัวซิ่น ที่ของบ้านคำปุนเพราะผ้าที่ ผ้าซิ่นทิวมุกอย่างที่ทำในปัจจุบันนี้ไม่ได้นำมาแสดงในวันนี้เพราะว่าที่ผมนำมาทั้งหมดเนี่ยเป็นรุ่นประมาณ10กว่าปีที่แล้วฮะ ตรงที่หัวซิ่นที่จก เป็นหัวจกดาว ทอไปพร้อมกับตัวซิ่นเนี่ยผมเป็นผีบ้าคนแรกในประเทศไทยที่ทำใครจะเป็นผีบ้าอันนี้ก็ปวดหัวจะแย่แล้วนะฮะแต่ตีนซิ่นเนี่ยยังมาทำให้มันวุ่นวายกับข้างที่เป็นนี่อีกมันก็เรียกว่าวิทยาการที่บ้านคำปุนทอพระซิ่นทิวมุกเนี่ยก็ไม่อยากให้เอาเป็นเยี่ยงอย่างเพราะว่าไม่ค่อยฉลาดนะมันทอช้าเพราะว่าแทนที่เราจะยกเขาถ่วงเขายกเขาถ่วงเขาก็กลายเป็นว่าต้องมาเก็บคีนขึ้นมาคีนขึ้นมาพอแป๊ะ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 ก็เก็บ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 ลงอันนี้มันเป็นเรื่องที่ ลองไปดูเอาเถิดว่าใคร ท้าพิสูจน์ว่าถ้าใครไม่ขี้เกียจนะฮะถ้าใครขยันเหมือนช่างทอบ้านคำปุนก็เชิญนะก็เรียกว่าอันนี้เป็นวิธีที่เรา เปิดเผยมาเป็น20 ปีแล้วใครไปชมนิทรรศการบ้านคำปุนก็ต้องเห็นการผลิตผ้าซิ่นทิวมุกผมไม่เคยเอาไปเก็บไว้หลังบ้านเลยฮะช่างทอคนไหนเก่งก็มาเชิดชูเกียรติไว้หน้าบ้านทุกคนยกเว้นใครที่ทอไม่ค่อยดีตอนหน้ามีงานนะแม่เราก็เอาไปล้างส้วมบ้างนะฮะเอาไป ล้างจาน พวกที่ตกงานที่โดนเอากี่ออกทั้งหลายเป็นพวกที่ฝีมือระดับที่สมควรไปล้างส้วมนะฮะอันนี้ก็เรียกว่าเรามีวิธีแบ่งชนชั้นในบ้านคำปุนให้เห็นอย่างชัดเจน ส่วนนางงามเราก็ทอใครทอผ้ายกก็ทอให้เห็นทุกอย่างนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของผ้าซิ่นทิวมุกแล้วก็อยากจะให้หลายๆท่านช่วยกันอนุรักษ์ ทีนี้ที่ผมบอกว่าผมทำไม่เหมือนเดิมคือในช่วงที่2ที่ทำสีเขียวตอนนั้นคุณแม่จะไปรับรางวัล พระราชทานรางวัล ไม่ครับกาชาดสมนาคุณชั้นที่1ท่านก็ภูมิใจท่านทำงานกาชาดมานานนานนะเขาเรียกว่าเป็นคุณแม่กาชาดแล้วท่านก็ได้ชั้น1ถือว่าสุดยอดของเรียกว่าของ คนที่เป็นประชาชนที่ไปช่วยงานกาชาดแล้วได้รับพระทานถึงขั้นนี้ท่านก็ภูมิใจท่านก็เลยนุ่งผ้า สีเขียวผ้ามุกสีเขียวเนี่ยฮะแล้วก็ผมไม่ได้ทำแค่สีเขียวผมทำสีม่วงนะฮะแดงก็เคยทำมาแล้วผมชอบม่วงนะฮะหลายๆครั้งจะเป็นสีม่วงด้วยเพราะฉะนั้นก็ อยากจะฝากว่า บางท่านที่ถนัดในเรื่องอนุรักษ์ก็รักษาไว้ให้ผ้าซิ่นทิวมุกเนี่ยเป็นสีดั้งเดิมเราก็งามอยู่แล้วนะฮะก็ช่วยกันผมเองผมก็มีผืนหนึ่งที่เห็นอยู่ในตู้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลอันนั้นเป็นสีธรรมชาติ 100% นะฮะเป็นทั้งมะเกลือเป็นทั้งข้างทั้งเข อะไรบ้างนะฮะในนั้นเป็นสีธรรมชาติหมดนะเราก็เริ่มคิดว่าในเมื่อ เราทำถึงขั้นนี้ก็ขอให้เป็นสีธรรมชาตินะครับก็เรียกว่าเป็นการพัฒนาผ้าซิ่นทิวมุกนะฮะเป็นเวลาถึง 20 ปีกว่าจะได้มาถึงวันนี้แต่ส่วนคุณแม่อมรานี่คุณแม่ของท่านท่านก็ทำ เป็นภูมิปัญญานะฮะแต่ว่าเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้ค่อยได้ขายนะฮะไม่เคยมีใครรู้จักอยากได้ผ้าของเรานะแม่อมราเนาะแต่ตอนนี้ก็โอ้ เรียกว่าต้องเอาอะไรนะฮะเอาเครื่องเซ่นไปวางหน้าบ้านแม่อมราถ้าไม่เอาของไปเซ่นไหว้เนี่ยจะไม่ได้ซิ่นทิวมุกแม่อมรานะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เห็นไหมฮะคนดีมีฝีมือเนี่ยไม่ต้องอดตายนะยังไงก็มีคนไปชื่นชมอยู่ดีแล้วก็อยากจะฝากเรื่องผ้าซิ่นทิวมุกว่าเป็นมรดกของเราอย่างแท้จริงแล้วก็นิดหนึ่งคือถึงแม้ว่าเราจะอนุรักษ์หรือเราจะพัฒนาก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนเดิมฮะจิตวิญญาณของคนอุบลอย่าให้มันอยากงามโพดหลายเอางามแต่พอดีนะฮะ ถ้าผ้างามพอดีมันไม่ข่มคนนะแม่นะฮะถ้าผ้ามันงามโพดเนี่ยคนมัน ขี้ร้ายนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องข่มผ้าไว้ก่อนนะฮะอย่าไปเต็มที่กับผ้ามากอันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ผ้าแล้วก็แต่อดไม่ได้นะฮะผมจะเห็นว่าคอเราเกลี้ยงๆนะก็น่าจะมีเพชรฟรีกของยิ่งไพบูลย์นิดหนึ่งนะฮะมาประดับนะฮะก็เป็นเรื่องที่ <laughs> เราก็ เรียกว่าผ้าซิ่นทิวมุกนี่เป็นเรื่องที่ ผมเองผมก็ทำไปเรื่อยๆแต่ว่าเราทำเมื่อไหร่นะฮะผมก็ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องเป็นคน แรกหรือคนที่เท่าไหร่แต่ว่า งานที่เราทำเวลาที่เราทำ บังเอิญขอโทษนะฮะในนี้ มันจะมีข้อความหนึ่ง ที่ผมเขียนไว้ นิดหนึ่งอย่าว่าผมนั่นเลยนะฮะ ผมเขียนว่าผ้ากาบบัวจกมุกดิ้นทอง ตอนนั้นเนี่ยผมก็เห็นว่าของโบราณท่านมุกไหมสีเหลืองแล้วมันเรื่องอะไรเราคนในเมืองเราทำให้มันเก๋กว่านั้นผมมุกดิ้นทองทีนี้ผมก็ไม่กล้าทำเพราะว่ามันหักนะฮะแล้วก็เวลานุ่งเนี่ยมัน โอ้มันเกิดอะไรสักอย่างมันดึงรั้งผ้าแต่ความที่ผมเป็นคนพิสดารไม่งั้นคงไม่เกิดผ้ากาบบัวหรอกผมก็เลยทำ ตอนนั้นก็ ไป รวบยอดหมดคือผมต้องการให้รวบยอดผ้าทุกอย่างที่มีในอุบลเนี่ยทุกเทคนิคให้เป็นของเราผมกลัวเขาจะแย่งไปนะฮะผมก็เลยใช้คำว่า ผ้ากาบบัววงเล็บว่าจกเพราะมีจกดาวด้วยแล้วก็มุกดิ้นทองอันนี้เขียนตั้งแต่สมัยโน้นนะฮะถ้าจะมีผ้ากาบบัวแรกๆจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นหลักฐานที่ผมเพิ่งไปค้นพบอาจารย์ ไม่เคยนึกว่ามันอยู่ในหนังสืออันนี้ด้วยฮะผมก็เลยในเวลานั้นเนี่ยผมพยายามจะยัดเยียดความเป็นผ้ากาบบัว ว่าแปลงสัญชาติให้เขาผมก็เลยทำเป็นสีใหม่แล้วก็ทำเป็น มุกซึ่งผมไม่ทิ้งเทคนิคนี้มานะฮะก็ขอฝากนะฮะผ้าซิ่นทิวมุกไว้อีกอย่างหนึ่งว่า ทำไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ผมคิดว่าอย่างหนึ่งที่ ไม่ให้โอกาสพูดอีกแล้วใช่ไหมครับ ไม่มีแล้วถ้าไม่มีแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยรักษาแล้วก็ผมคิดว่า มี รุ่นเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยที่กาฬสินธุ์ก็มาบอกมาสารภาพผมว่าพี่เฒ่าผมขอหัวจกดาวพี่เฒ่าไปทำนะผมไม่ใช่ของพี่เฒ่าเพราะว่าดูที่ของผมกาฬสินธุ์ขายได้เม็ดละ500พอบอกอุบลปุ๊บขายได้พัน 1,300 1,500เพราะว่าอุบลเราเนี่ยมีเจ้าประเทศราชเรามีเจ้ามีนายนะฮะก็ผมก็บอกว่า ทำไปเถอะนะฮะแต่อย่าลืมว่ามันก็เป็นผ้าอุบล เลียนแบบเป็นผ้าอุบลปลอมนะฮะ แล้วหนูจะทำผ้าอุบลปลอมไปเพื่ออะไรหนูสู้ดีเอาเอกลักษณ์นะฮะของกาฬสินธุ์เนี่ยมาฟื้นฟูต่อยอดให้มันงามเพราะว่าผ้ากาบบัวถ้าผมอายุไม่ยืน ก็คงไม่ทันได้นั่งอยู่ที่นี้นะครับทำตั้งแต่อายุ 42 จนอายุ 62 แล้วนะฮะมันก็เป็นเรื่องที่ยาวนานมากก็ท้าพิสูจน์ก็ขอให้เด็กรุ่นใหม่ที่นั่งในที่นี้เริ่มต้นทำได้แล้วเดี๋ยวจะตายซะก่อนนะฮะก็เพราะว่าไม่ได้เร็วเลยผมเริ่มทำผ้ากาบบัวอายุตอนนั้นยัง ดูรูปเก่าๆที่ตอนที่โปรโมทผ้ากาบบัวอ๋อมาก <laughs> ตอนนี้มันก็ไม่ใช่ซะแล้วมันก็อยากจะให้กว่าจะฝ่าฟันผ้ากาบบัวได้ใช้เวลานานแล้วก็อย่างหนึ่งคือ อันนี้เรามีคำหนึ่งที่ผมอยากจะฝาก ตีงูให้แก่กา กากินแล้วก็บินหนี บาปกรรมได้แต่ผู้ตี โทษทั้งนี้บอกเป็นคุณ คืออย่าตีงูให้กากินนะฮะ ถ้าเราทอไม่ได้มันก็อดทนทอในบ้านเรานี่แหละ อย่าได้เอาไปให้คนโน้นคนนี้ ขยายผลจนเกินไป แล้วในที่สุดเราก็ ด้วยฝีมือเรามี แต่ว่าเวลาเรา ข้าวหอมมะลิเราแพงเราทำนาด้วย แล้วก็จะสูญเสีย สิ่งที่เป็นมูลมังของเราไป มูลมังของเรา เราย่อมไม่ตีงูให้แก่กา กากินแล้วก็บินหนี บาปได้แก่ผู้ตี โทษทั้งนี้บอกเป็นคุณนะฮะ นี่ผมก็ฝากไปว่าคนอุบลเรา เป็นผู้ที่รักษามูลมังของเราได้ดีที่สุด เพราะเรารักเราหวงแหน เราเป็นตัวจริงนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านก็ประสบความสำเร็จในการทอผ้านะฮะ ให้งดงามยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวขอวันนี้บังเอิญว่าเพิ่งได้รับโน้ตนะครับมันจะต้องมีการ